ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับพบกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็จะมาสอนเพื่อนนะคะ เล่นเพลงยังคงดอยนะคะของสิงโตนำโชคเนาะก็เป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปขึ้นดอยนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ที่แพรจะสอนนะแพรจะมาสอนเป็นแนวแบบตีคอร์ดที่แบบน่ารักน่ารักที่มีการดึงและตบมาผสมด้วยกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็สำหรับคนที่เล่นคีย์ปกตินะคะ ให้เพื่อนๆหนีบ capo ไปไว้ที่ fret สามเนาะส่วนของแพนเนี่ยจะหนีบ capo ไปไว้ที่ fret เจ็ดกันเลยนะคะ ก็เป็นแบบสูงพอตัวนะ แต่แบบถ้าเล่นกับคีย์นี้ก็จะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ โอเคก็คร่าวๆนะคะ มันจะเล่นประมาณนี้เนาะ หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอยพี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมา บนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย อ่ะคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถามว่าเล่นยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ วันนี้แพรจะมาใช้วิธีการแบบตีคอร์ดผสมกับดึงไปด้วยนะคะ มันจะดึงแค่นิดหน่อยแล้วนอกนั้นก็เป็นตีคอร์ดหมดเลยนะคะ ก็ pattern ของเพลงนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งการเล่น pattern หนึ่งเนี่ยมันจะประมาณนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูก่อนละกันเนาะ pattern pattern แค่หนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ อันนี้จะเป็น pattern หนึ่งมันก็คือวิธีการเล่นก็คือเบสลงขึ้นขึ้นลงขึ้น แต่เวลาเราเล่นจริงๆกับเพลงนะคะ มันจะมีการที่เปลี่ยนคอร์ดไปด้วยในหนึ่ง pattern นะ อย่างเช่นอันนี้ท่อนแรกนะ ก็คือหน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอยพี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมา อ่ะมันจะเล่นประมาณนี้ถ้าเราเอามาเล่นกับเพลงนะ ซึ่งถ้ามันเล่นกับเพลงอ่ะ มันก็คือวิธีการเล่นก็คือเราจะเล่นเบส ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น เบส ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น อ่า วิธีการเล่นคร่าวๆนะคะ ก็ถ้าใครตามไม่ทันเนาะ เดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นขึ้นให้ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็คอร์ดจะขึ้นให้ทางด้านบนนะคะ สายเบสเนี่ยจะอยู่ที่สายสีฟ้าเนาะ เออ ประมาณนั้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปฝึกเฉพาะการตีคอร์ดอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะฝึกสัก E M A D นะคะ สักสองรอบวนไปนะคะ โอเค ลองเลยค่ะ เราจะไปช้าๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเค มันก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ งั้นเราลองไปเล่นพร้อมๆกันนะคะ ตั้งแต่ท่อนแรกนะคะ ไปจนจบท่อนฮุกแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครตามไม่ทันเนี่ยก็อย่าลืมลด speed นะคะ ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้า เนาะ ขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะ ว่าแพรอาจจะไม่ได้เล่นเหมือน pattern ที่แพรสอนเป๊ะๆเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากเล่นตาม pattern ก็สามารถเล่นตามได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเล่นตามแพรเนี่ย ก็สามารถดูได้ที่ทางด้านนี้เลยนะคะ งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมา บนดอยปีนี้แค่บอกว่าสี่องศา พี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบนดอย รอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา ถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ พี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย อ่าวิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ งั้นถ้าใครอยากแพรสอนเพลงอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ งั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Kimi No Toriko になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。